i uh -huh. เหมื้ะแอบซ้มซอมกันมาเป็นปีเลยครับทีมโรงเรียนสีฟ้าขอสโลแกนส่งลงเวทีด้วยสีฟ้าีีูยยเียวพวกพ่อทีมงเีฟไปอีกรอบเลยครับเดี๋คนงเงพ้พีหมูโดจางไปเลยครับสี